นางเงือกจริงๆด้วย
ฉันฝากดูแลลูกๆฉันเล่นน้ำด้วยนะคิมิโกะ
ได้เลยค่ะไหนพวกคุณจะว่ายไปทางไหนเดี๋ยวฉันตามไป
นี่แหละผีนางเงือกกับคิมิโกะ
นี่แกก็เป็นผีนางเงือกเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยหลบเร็วเฮ้ย เฮ้ย กระจอกแม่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  ร้ายเหมือนกันนะคะเนี่ย
พ่อพาผมมาที่นี่แล้วเย่เย่เย่
คุณพ่อยังพาผมมาที่นี่อีกเหรอครับ
เอา นั่งก่อนน็อตหน่อย มันจะเป็นอะไรลูกก็แค่มาเล่นสระว่ายน้ำไงลูกก็พ่อต้องทำงานนะลูกพ่อก็เลยต้องเอาหนูมาทิ้งเอาหนูมา ฝากไว้ที่สระน้ำนะลูกนะ
ก็ผมกลัวนี่ครับคุณพ่อครั้งก่อน ผีนางเงือกก็ทำผมตกแพมาแล้วแพยางเป็ดคุณพ่อช่วยอะไรพวกผมไม่ได้เลยเนี่ยผมเกือบตายเพราะคุณพ่อนะเนี่ยรู้ไหม
อุ้ยพี่อย่าไปว่าพ่อแบบนั้นสิครับเดี๋ยวก็บาปหรอกไอพี่เกเร
บอมบี้เขายังเข้าใจพ่อเลย
บอมบี้แกหุบปากเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวไม่กินแฟนต้าหรอก
หนูกลัวอย่างนั้นเหรอลูกน็อตหน่อยแต่ครั้งนี้พ่อว่าหนูไม่กลัวแน่นอน เพราะจริงๆแล้วบ้านเราก็เลี้ยงผีนางเงือกเหมือนกันแถมวันนี้พ่อเอาผีนางเงือกมาช่วยปกป้องลูกด้วย
โอ้โห ได้ครับคุณพ่อ
มา
ผีนางเงือกนางเงือกจงมานางเงือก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 จงมามามา มางเงือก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 
โห นางเงือกจริงๆด้วย
ว้าย นางเงือกนางเงือกช่วย
มาแล้วลูกผีนางเงือกของพ่อนี่ไง
ช่วยจัง
ผมยังไม่กลัวแล้วครับครั้งนี้เพราะผมมีผีนางเงือกจากบ้านมาช่วยด้วยดูสิครับคุณพ่อหน้าตาของเขาอะน่ารักคิคุอโนเนะมากเลยครับอย่างกับสาวญี่ปุ่นเลยอะปกป้องฉันหน่อยนะผีนางเงือกผมฟ้า
นี่ลูก นางเงือกผีสเตฟานี่ลูก
คิมิโกะจ้าสเตฟานี่อีกตัวหนึ่ง
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ฉันฝากดูแลลูกๆฉันเล่นน้ำด้วยนะคิมิโกะ
ได้เลยค่ะ
ผมไม่กลัวแล้วครับคุณพ่อเพราะผมมีคิมิโกะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปลงก่อนนะชวิง
อ่ะคิมิโกะเข้าไปแล้วลูกลงเล่นน้ำได้เลยลูก
ไป
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วบอมบี้
ได้ครับพี่
คิมิโกะคิมิโกะอยู่ไหนเนี่ยเราลงน้ำมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย ถ้าคิมิโกะไม่มา ผีนางเงือกก็จะเล่นเรานะครับพี่ คิมิโกะคิมิโกะมาสักทีเถอะคิมิโกะคิมิโกะ
มาแล้วจ้า
ผีนางเงือก
ไม่ใช่ชิมิโกะเองจ้า
มาช้าจังอ่ะคิมิโกะฉันน่ะจะโดนผีนางเงือกกินอยู่แล้ว
คนสวยอ่ะก็แต่งตัวนานแบบนี้แหละจ้า
แต่เธอเป็นผีนางเงือกนี่คิมิโกะ
แต่ฉันน่ะก็เคยเป็นคนมาก่อนนะจ๊ะ ฉันน่ะก็ต้องขัดครีบของฉัน ให้งดงามหน่อยสิจ๊ะ ไหนพวกคุณจะว่ายไปทางไหนเดี๋ยวฉันตามไป
ตามมานะคิมิโกะ
ไปเลยค่ะ
เฮ้ยนี่แหละผีนางเงือกอะคิมิโกะ
นี่แกก็เป็นผีนางเงือกเหมือนกันเหรอ
อย่ามาทำอโนเนะต่อหน้าชิมิโกะนะ
แกจะมาปกป้องสองคนนี้จากฉันละสิ
ก็ฉันน่ะได้รับคำสั่งมาจากพ่อพวกเขาให้มาปกป้องพวกเขาไงล่ะ
ต่อให้แกไม่ได้รับคำสั่งมาจากใคร ฉันก็ต้องกำจัดแก เพราะว่านางเงือกสองตัวน่ะ อยู่ในสระเดียวกันไม่ได้
เฮ้ยหลบเร็วเฮ้ย เฮ้ย กระจอก
เฮ้ยคิมิโกะ
แม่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  ร้ายเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ฉันน่ะ
แกนี่ของจริงเหมือนกันนี่หว่า
ถ้าของจริงอ่ะก็ต้องมากกว่านี้สิ
แบบนี้ต้องใช้ท่าไม้ตาย
โอ้ยหมดวาระของแกแล้ว
เฮ้ยคิมิโกะ
เฮ้ยคิมิโกะตายแล้วครับพี่
เอ้าเขาเป็นผีเขายังไม่ตายหรอกเขาน่าจะกลับไปที่บ้านแน่เลย
เฮ้ยงั้นพวกเราก็กลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยหาทางมาเล่นใหม่ไปเร็วเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
ใครจะมาสู้ฉันได้ก็ฉันน่ะเป็นผีนางเงือกตายมาพันกว่าปีแล้วยังไงล่ะ <laughs>
ดีกับผีนะสิ และไม่ใช่ผีธรรมดาด้วย ผีนางเงือก
ครั้งนี้ พ่อมีนางฟ้าแสนสวยมาปกป้องพวกลูกแล้ว
มาแล้วค่ะหนุ่มๆเดี๋ยวเจ๊เฝ้าเองเฝ้าทั้งตัวและหัวใจ
อุ้ยอย่าสิคุณนางฟ้า เฮ้ยพี่นี่มันผีนางเงือกนี่นะ
นี่แน่
เฮ้ยหลบเร็วบอมบี้
บรรยากาศดีจังเลยนะครับพี่
ดีกับผีนะสิ และไม่ใช่ผีธรรมดาด้วย ผีนางเงือก
เฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ย อย่าไปดุน้องแบบนั้นสิน็อตหน่อยน้องเขากลัวแล้วเนี่ย และอีกอย่างสระตอนนี้น่ะขนโล่งแล้วด้วย เหมาะสำหรับการว่ายน้ำเล่นของลูกสองคนไง
โล่งสิครับ ก็ในสระวันนี้ผีนางเงือก
อ้าวแล้วคุณพ่อไม่ลงกับผมเหรอครับ
พ่อเอาพวกหนูมาปล่อย พ่อเอาพวกหนูมาเล่นน้ำมาลูกนะพ่อจะไปทำงานนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อเที่ยวเสร็จเฮ้ย พ่อทำงานเสร็จเดี๋ยวพ่อจะมารับนะลูก
พ่อจะไปเที่ยวแล้วทิ้งพวกผมไว้แบบนี้อีกแล้วสินะพ่อไม่กลัวผีนางเงือกจับพวกผมไปกินเหรอ
ลูกไม่ต้องกลัวหรอกครั้งนี้นะไม่ต้องการคิมิโกะอีกต่อไปแล้วครั้งนี้ พ่อมีนางฟ้าแสนสวยมาปกป้องพวกลูกแล้ว
ว้าวสวยแค่ไหนกันครับเนี่ย
นี่แหละเชิญชมความสวยของนางฟ้าลูก
มาแล้วค่ะหนุ่ม
สวยไหมลูก
ๆอ้าวหันหน้าไปเขินละสิ
สวยครับคุณพ่อแต่ถ้าปกป้องผมได้ผมก็ดีใจครับคุณพ่อผมจะได้เล่นน้ำอย่างปลอดภัยสักที
ฉันพร้อมพีกายให้กับเธอสองคนแล้ว
ไปปกป้องผมด้วยนะครับ คุณนางฟ้า
ไปเล่นน้ำเลยหนุ่มๆเดี๋ยวเจ๊เฝ้าเองเฝ้าทั้งตัวและหัวใจหัวใจรอ
ไปกันเลยบอมบี้
ครับพี่ อุ้ยอย่าสิคุณนางฟ้า
นิดๆหน่อยๆอะถ้ามาเป็นบ่น
พี่เขาจับตูดผมอะ
อย่าให้ผมเห็นอีกนะว่าจับตูดน้องผมอะ เพราะตูดน้องผมอะมีแต่ผมเท่านั้นที่จะเป็นคนจับ ลืมตัว
เอาพี่ ไปเปลี่ยนก่อนผมเลยครับ
เปลี่ยนด้วยกันนี่แหละมันแมนเหมือนกันเนี่ย เสร็จฉันแหละบอมบี้ โอ้ยสะใจยังเลยบอมบี้
แล้วนางฟ้าไปไหนครับพี่ หรือว่าจะทิ้งเราเหมือนคิมิโกะครับ
งั้นเราลองเรียกหานางฟ้ากันดีไหม
นางฟ้า
นางฟ้า นางฟ้า
นางฟ้า
นางฟ้า
ฉันอยู่นี่จ้า เอานี่ แม่กันน้ำหนุ่มๆ
ขอบคุณมากคุณนางฟ้า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเรียกฉันนะแต่ฉันน่ะจะจับผีนางเงือกกดน้ำให้ดู
รีบใส่เร็วบอมบี้น้องรัก <laughs> ครั้งเนี้ยเรามีทั้งแว่นกันน้ำแล้วก็นางฟ้ากันผี อย่างเงี้ยผีนางเงือกก็ไม่ทำอะไรเราได้แล้ว
ใช่ครับพี่
เฮ้ยหนุ่มๆอย่าเรียกฉันนางฟ้าสิ อย่าเรียกฉันว่า รูซี่
ครับรูซี่
ใช่แล้ว รูซี่เอง
เราก็ว่ายน้ำได้อย่างสบายใจแล้วนะครับพี่
ใช่แล้ว เฮ้ย เย็นสบายยังเลย แต่เอ๊ะ นี่ใครอะบอมบี้
เฮ้ยพี่ หรือว่าจะเป็น ผู้สาว
จำฉันไม่ได้เหรอพวกเอง
เฮ้ยพี่นี่มันผีนางเงือกนี่นะ
ถอยเร็วบอมบี้ เฮ้ยบอมบี้มันวาร์ปได้บอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเรียกนางฟ้าเรามีนางฟ้าพี่เฮ้ยเฮ้ยนางฟ้ารูซี่รูซี่รูซี่
ซี่ซี่ซี่
โอ้ยอ่ะ จะซี่อะไรขนาดนั้นน่ะซี่ครั้งเดียวน่ะก็เกินพอแล้วเดี๋ยวฉันน่ะจะจัดการผีนางเงือกเอง นี่แน่
เฮ้ยหลบเร็วบอมบี้
ร้ายนะเนี่ย แก ไม่ใช่ผีญี่ปุ่นตัวเดิมนี่นา
ผีน่ะ มันทำอะไรผีไม่ได้หรอกแต่ว่าเจอนางฟ้าอย่างฉันเนี่ยหนุ่มๆมานี่ นี่
เฮ้ยเรารอดแล้ว <laughs> ผีนางเงือกพวกเราอะวาร์ปได้โว้ย
ฮะวาร์ปได้อย่างนั้นเหรอพวกแก ฉันวาร์ปบ้าง
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วน่ะ
คิดว่าวาร์ปเป็นคนเดียวเหรอ
เฮ้ย ลูซี่
นางฟ้าตกสวรรค์
เฮ้ยคุณลูซี่เป็นไรหรือเปล่า จัดการมันเลยครับคุณลูซี่
แค่มันปล่อยพลังแค่นี้นะทำให้ฉันได้ขนาดนี้ถ้ามันบีบคอฉันล่ะฉันจะขนาดไหน
โอ้ย อีกระเทยเอ้ย
เห็นฤทธิ์ของฉันหรือยังล่ะ
คุณนางเงือกอย่าทำอะไรฉันเลย
ฉันจะไม่ทำอะไรแกก็ได้แต่แกเนี่ยต้องจับเด็กสองคนนั้นให้ฉัน
ฉันจะไม่ปกป้องเด็กสองคนนี้แล้วแหละ
จัดการเดี๋ยวนี้นางฟ้า
ได้ ไปเลยพวกแก
ลูซี่ ลูซี่จะทำอะไรอ่ะ
มามามา มามามา
ไปเลย
แกตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ฉันให้แกจับแค่นี้ยังจับไม่ได้งั้นคนที่ตายน่ะ ก็ต้องเป็นแกแทนเด็กสองคนนั้น
อย่าจะทำอะไรฉันเลย
ไอ้พี่ช่วยผมหน่อยพี่ มีอะไรให้รับใช้เหรอครับ
ไปจับพี่ของแกมาซะ
อาตามิไล่เสนียดจันไรอาตามิรัวริ้นไวไว
คุณพ่อยังกล้าพาพวกผมมาตรงนี้อีกเหรอ ครั้งก่อนน่ะนางฟ้ายังเอาผีนางเงือกตัวนั้นไม่อยู่เลย
ใช่แต่ครั้งนี้นะ มันไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาหรอกลูกครั้งนี้ ถ้าผีนางเงือกมาอีกพ่อจะเป็นคนไปจัดการ ช่วยลูกทั้งสองคนเองเชื่อใจพ่อเลยนะลูกนะเพราะพ่อนะก็มีคาถาอาคมเหมือนกันเห็นไหมพ่อเรียกคิมิโกะพ่อเรียกนางฟ้าออกมาได้แล้วไหนพ่อจะไม่มีคาถาแล้วลูกไว้ใจพ่อแล้วลงไปเล่นน้ำได้เลยลูก
ก็ได้ครับคุณพ่อ ผมจะเชื่อใจคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะผมขอให้คุณพ่อมีคาถาแต่ถ้าคุณพ่อไม่มีวิชาพ่อระวังจะหลับคาที่นะ
แปลงร่าง
นี่มันอะไรเนี่ย
พี่ขาวๆแบบเนี้ยแกจำไม่ได้หรือไง
พี่ตี้มอเตอร์โชว์เหรอพี่
ไม่ใช่ผีนางเงือก
เฮ้ย แกเป็นใคร
ฉันคือนานุษย์ต่างดาว
จับฉันมาทำไม
เขาจับเองตอนไหนเนี่ยดู TikTok เยอะหรือเปล่าเนี่ย
จับตอนนี้ไง
ไอพี่ช่วยผมหน่อยพี่ พี่ พี่
เฮ้ยเราคงหมดเวรหมดกรรมกันแล้วเหรอน้องเอ้ยพี่ไปละ
เอามันไปแล้วนะ
มีอะไรให้รับใช้เหรอครับ
ไปจับพี่ของแกมาซะ
ครับผีร้ายกาจ
ใช่ ผีร้ายกาจเองไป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 
จับมาให้แล้วครับเจ้าผีร้าย
ดีดีมาก
เจ้าจะทำอะไรลูกของข้า
คุณพ่อ คุณพ่อมาแล้วคุณพ่อช่วยผมด้วย
อาตามิไล่เสนียดจันไรอาตามิรัวริ้นไวไว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็นายโดนมันสะกดมาจับพี่ไงนายจำได้ไหมในน้ำอ่ะนายทำอะไรพี่
ทำอะไรบ้างครับพี่
รับผิดชอบพี่ด้วยนะ
หุบปากพวกเอ็งพูดอะไรกัน
เห็นไหมเนี่ยอะไร
และเอ็งไอ้พระปลอม
อาตามิไล่เสนียดจันไรอาตามิรัวริ้นไวไว
นี่เอ็งกล้าใช้พลังนี้ใส่ฉันอย่างนั้นเหรอคิดว่าเอ็งใช้เป็นคนเดียวหรือไง เป็นไงเล่า
นี่แก ก็มีวิชารัวลิ้นอย่างนั้นเหรอผีนางเงือก
แกน่ะ ช่วยครอบครัวเองไม่ได้หรอก
เจอกับฉัน
บอบบี้น็อตหน่อยขึ้นแล้วลูก
ได้ครับคุณพ่อ
เฮ้ย แกจะไปไหน
พ่อไปก่อนละ
เฮ้ย อดกินอีกแล้ว
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30